เธอคนนี้มีชื่อว่า Mary Linton เธอเป็นแฟนเก่าของอาเธอร์ แต่ถึงจะเลิกลากันไป
Strange religious woman.
อาเธอร์ก็ยังมีความรู้สึกพิเศษกับผู้หญิงคนนี้อยู่เสมอ
Arthur.
เท้าความย้อนไปสมัยวัยรุ่น แมรี่มีความสัมพันธ์ที่แสนโรแมนติกกับอาเธอร์ และทั้งคู่ต่างก็รักกันมาก แต่เนื่องจากชีวิตของอาเธอร์ในฐานะคนนอกกฎหมาย และมีความเกี่ยวพันกับแก๊งแวนเดอรินทำให้ครอบครัวของแมรี่ไม่ยอมรับในตัวอาเธอร์
What's wrong?
และพ่อของเธอนี่ยิ่งไม่ชอบขี้หน้าของอาเธอร์เอาซะเลย
I'm a bigger fool than I even
ชีวิตรัก ของทั้งคู่จึงต้องพังทลายลง และต่อจากนั้นแมรี่ก็แต่งงานกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแบร์รี่ลินตัน และก็ใช้นามสกุลของเขามาตั้งแต่ตอนนั้น แต่ในเวลาต่อมาแบร์รี่ก็เสียชีวิตลงเนื่องจากติดเชื้อปอดบวม
I heard you and your friends was around.
ทำให้แมรี่ เป็นม่าย
I beg you, Arthur.
มาในส่วนเนื้อเรื่อง chapter Horseshoe Overlook
I wasn't good enough.
แมรี่ติดต่อกับอาเธอร์เป็นครั้งแรกในรอบหลาย
I'm sorry.
ปี
We need your help real bad.
และเธอก็ขอให้อาเธอร์ช่วยเจมี่น้องชายของเธอให้ออกจากลัทธิเซโลเนียน
But
อาเธอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับพ่อของเธอในอดีต
Jamie's so innocent, Arthur.
แต่สุดท้ายอาเธอร์ก็ยอมรับที่จะช่วย
I'm not coming with you, Arthur!
และอา เธอร์ก็ได้ไล่ล่าเจ
Just come.
มี่และเกลี้ยกล่อมให้เขาออกจากกลุ่มเซโลเนียนได้สำเร็จ
I don't know enough about But one thing I do know.
และก็พาเขาไปหาแมรี่ที่สถานีรถไฟวาเลนไทน์ แมรี่ได้ขอบคุณอาเธอร์สำหรับความช่วยเหลือ และเธอก็กลับบ้านไปพร้อมกับน้องชายของเธอ โบกมือ bye bye ให้อาเธอร์อยู่อย่างเดียวดายตามสไตล์คนโสดเช่นเดิม หลังจากนั้นอาเธอร์ก็คร่ำครวญกับตัวเองว่าเขารู้สึกทั้ง
Plays me for a fiddle like no one else alive.
ดีใจและก็ งี่เง่าเหมือนกับโดนหลอกใช้
I trust I will not make a god-awful fool of myself once more.
แต่ อาเธอร์ก็ต้องยอมรับความจริง ที่ว่าเขาไม่ สามารถปฏิเสธเธอได้เลย และอาเธอร์ก็ยังเขียนบันทึกส่วนตัว โดยมีชื่อย่อของเขาและแมรี่ที่มีรูปหัวใจอยู่ตรงกลางซะด้วย ใน chapter เซนเดนี
Arthur! Arthur!
ต่อมาแมรี่ก็ได้ติดต่อกับอาเธอร์อีกครั้งหนึ่ง
I'm here! You came!
คราวนี้แมรี่ขอให้อาเธอร์ช่วยพ่อของเธอ
Yeah. Father?
ซึ่งทำให้อา เธอร์ไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก
I'm a bigger fool than I even thought.
แต่ยังไงแมรี่ก็ยังขอความช่วยเหลือจากเขาและ พยายามแก้ต่างให้พ่อของเธอเรื่องที่ทำไม่ดีกับอาเธอร์
I'm begging you, Arthur. I know Daddy was not
ก็มีปากเสียงกันอยู่สักครู่
kind to you, but surely you cannot hate him.
จนสุดท้ายอาเธอร์ก็ใจอ่อนรับปากที่จะช่วยพ่อ
Where can you find him?
ของเธอ
He said he was going down to the Theodore Eckhardt.
What do you think he's up to?
จากนั้นทั้ง คู่ก็ไปหามิสเตอร์กิลลิสพ่อของเธอ
I'm not sure.
You get away from me! You head home!
แต่พอเจอกัน ก็ตามคาดพ่อของเธอก็ด่าว่าแมรี่อีกและก็เดินหนีไป
I insist upon it. Damn nuisance.
Excuse me, partner.
อาเธอร์และแมรี่ก็ตามพ่อไป
Still as charming as ever, I see.
ต่อ และพบว่าพ่อเอาเข็มกลัดของแมรี่ที่แม่เคยให้เป็นของขวัญไป ขายซะอย่างนั้น
But should you need any more, I can offer you a loan at a very reasonable.
แน่นอนว่าแมรี่ไม่พอใจมากๆแมรี่ก็ได้
Oh, speaking of thieves,
เผชิญหน้ากับพ่ออย่างโกรธ
I see you found your outlaw again.
จัด
Hello, sir. Have you been well?
Daddy, how could you?
ในตอนนั้นอาเธอร์ก็เข้าไปเอา
Harriet, wait here.
เข็มกลัดคืนมาได้สำเร็จ
I'll go get them.
Take the damn thing.
Crazy son of a bitch! You
และถึงแม้ว่าแมรี่จะได้เข็มกลัดคืนมาก็จริง แต่เธอก็รู้สึกไม่ดีกับพ่อของเธอมากๆ
I won't ask.
Probably best not. Not a very nice woman,
หลังจาก เหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดจบลง
Mrs. Linton.
แมรี่ ถามอาเธอร์
Look at the company I keep.
ว่าไปลง ละครด้วยกันในฐานะ
No, it's quite dreadful, isn't it?
เพื่อนได้ไหม อาเธอร์ก็ตอบตกลง และทั้ง สองก็เริ่มจุดถ่านไฟเก่ากระชับความรู้สึกกัน
Sort of beautiful in a gaudy and tasteless way.
อีกครั้ง
It's the only way I know. <laughs>
Thank you.
Oh, no, I didn't mean it like that.
I'm sure. But somehow very amusing.
พอการ แสดงจบ แมรี่ก็คร่ำครวญถึง
Wasn't supposed to.
สภาพชีวิตที่ย่ำแย่ของเธอ
Oh.
และได้ถามกับอาเธอร์ ว่า
Is it too late for us, Arthur?
มันสายเกินไปไหมสำหรับเธอและอาเธอร์
I can't lie to you.
อาเธอร์ยอมรับว่าเขาอยากหนีไปอยู่กับแมรี่ แต่เขาก็ไม่ต้องการให้แมรี่มาเสี่ยง
Anyone close to me, they're wanted
อาเธอร์มีสมาชิกใน แก๊งที่ต้อง
Can't have you wrapped up in that.
ดูแล และพวกเขาก็ต้องการเงิน
This time it really
และอาเธอร์ก็ได้สัญญาว่าทันทีที่เขาหาเงินได้พอ เขาจะพาแม
Run away right now and don't look back.
รี่หนีไปด้วยกัน
But Arthur,
If we're gonna run away anywhere, we need money.
ถ้าเราจะ หนีเราต้องมีเงิน
Soon,
และอีกไม่นานฉัน ก็จะมีเงิน
I'll have some.
I know you won't run away.
ฉันรู้ว่าคุณจะไม่หนีไปไหนหรอก
But it's a pretty dream.
แต่ก็เป็นฝันที่งดงามดีนะ
Very pretty,
งดงามมากเลยล่ะ
but I will.
แต่ฉันทำให้มันเป็นจริงได้นะ
Once I get
เมื่อฉันมีเงินสักก้อน
some money. I had.
และอาเธอร์ก็มาส่งแมรี่ขึ้นรถไฟกลับบ้านอย่างปลอดภัย
Colm O'Driscoll name seemed like such a word.
และเรื่อง ราวก็ผ่านมา ถึง chapter Beaver Hollow
A letter came for you.
Oh, okay.
อาเธอร์ได้รับจดหมายจากแมรี่
I know it's from that Mary.
Mary?
ซึ่งใน จดหมายนั้นมีแหวนมั่นที่อาเธอร์เคยมอบให้
She ain't worth it, Arthur.
เธอเมื่อหลายปีก่อนใส่มาด้วย
Who is?
และจดหมายฉบับนี้ก็คือจดหมายบอกลาจากแมรี่
My dear Arthur,
เธอเขียนถึงอาเธอร์ว่าเธอได้แต่เฝ้ารออาเธอร์
much And now, after looking at the newspapers, I understand why.
รอแล้วรอ เล่า จนไม่อยากจะใช้ชีวิตแบบ เฝ้ารอแบบนี้ต่อไปแล้ว
I don't imagine you'll receive this letter, but I nonetheless must say it.
และเธอก็รู้ดี ว่าอาเธอร์ไม่น่าจะเลิก ใช้ชีวิตคนนอกกฎหมายแบบที่เป็นอยู่นี้ได้
Arthur.
เธอขอโทษสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมด
Oh, Arthur. I was just starting to live in that city,
และหวังว่า แหวนที่ส่งคืนมานี้จะถูกส่ง ต่อไปยังคู่รักคู่อื่นที่จะ
for it kept me thinking of you all these years.
ได้ใช้มันจริงๆ
And I hope by returning it to you,
และนี่ก็คือการติดต่อกันครั้งสุดท้ายของทั้งคู่
I can finally be free. Goodbye, Mary.
และเมื่อแมรี่ได้ทราบข่าวร้าย เธอก็มาเยี่ยมหลุมศพของอาเธอร์ พร้อมด้วยน้ำตาแห่งความเศร้า